สวัสดีครับ พี่ เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้เรา จะมา ดูวิธีการผ่าน้ำเหล้าสาโทนะครับผม ก็ เมื่อสาโทตรงนี้หลังจากที่ผม หมักไว้แล้วนะครับประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับ สอง ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ได้จะถึงเวลาแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะผ่าผ่าน้ำนะครับ เนื้อน้ำก็จะเป็นลักษณะออก เขียวหน่อยนะฮะก็ได้ที่แล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะผ่านะครับ สำหรับการผ่าผ่าผ่าน้ำนะครับก็จะเป็น วันนี้ผมจะใช้น้ำ ฝรั่งนะครับน้ำฝรั่ง จาก ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับเราซื้อมา ก็จะ ผ่า น้ำ ตรงนี้ผมใช้ข้าวไป สี่กิโลนะครับสี่กิโลก็ จะผ่าน้ำก็สี่ลิตร ก็กล่องละลิตรพอดีนะครับสี่กล่อง น้ำผลไม้สำเร็จรูปนะครับ จากร้านสะดวกซื้อทั่วไป เราก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มผ่ากันเลยนะครับ วิธีผ่าเราก็จะเทลงเบาๆ เราจะเอาใบตองหรือ อะไรก็ได้นะครับแต่ แต่งานแต่งานนี้ผมจะเอาถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกรองเพื่อจะเทไปให้ขี้เหล้าตรงนี้มันแตกนะครับ เอารองลงไปเลยนะครับ ใช้ถุงพลาสติกนะครับ เราก็จะมาเริ่มวิธีกรรมวิธีการผ่าไปเลยนะครับ เราเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเบาๆนะครับ เทลงไปเรื่อยๆ คือที่เราใช้ถุงพลาสติกคือพูดง่ายๆว่าป้องกันไม่ให้ ข้าวตรงนี้นะครับมันแตก ถ้าเกิดมันแตกนะครับมันจะทำให้ สาโทเราเปรี้ยว ฉะนั้นเรา จะใช้คือสมัยโบราณสมัยก่อนเขาจะใช้ใบตองนะครับแต่นี้เราดัดแปลงเป็นใช้ถุงพลาสติกนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจุดประสงค์จุดมุ่งหมาย ของเราอย่างที่พูดนะครับคือไม่ให้ ขี้เหล้าของเรามันแตก เราก็ เติมไปเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเราก็ โอเคนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะปิดไว้นะครับ เก็บไว้อีกประมาณสัก สองถึงสามวันนะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เอามา ใช้เอามาดื่มได้นะครับ กรองเอาน้ำออกมาดื่มได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ขอคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรายังไงเราจะมาเปิดดูอีกที ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องหุ๋ยไหแตกครับผม ขอบคุณครับ